สวัสดีครับผม นัด สับปะรดครับผม นัดคนเก่าคนเดิมเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกแฮงคักครับ 3 มื้อ 4 มื้อติดแล้วครับ อยู่ ตำบลปะโค อำเภอกุดจับ อุดรบ้านผมนี่แหละครับ เลยออกมาหาไต่อึ่งไต่กบครับผม มาตั้งแต่ 2-3 ทุ่มครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ กับเมื่อวานกับ มา คืนแรก มื้อนี้เป็นคืนที่สองครับ ฝนตกนะครับ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ ก็ ทั้งกบทั้งอึ่งแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หาอยู่หากินไปเรื่อยครับ เดี๋ยว นะครับ ก็ เมื่อวานก็หาไปได้ แต่ว่าขังอยู่บ้านครับผม ก็ มื้อนี้ อันนี้ผลงานของมื้อนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวจั่ง มื้อเช้าสิเอาไปรวมกับของที่ว่าหาเมื่อวานครับผม จั่งมาเบิ่งกันครับผม ไอ้ที่หาเมื่อวานนี่ก็ขังไว้อยู่บ้านแล้วครับผม ก็บ่ทันได้เฮ็ดกินแน่ แล้วก็ มีเอาลงไว้แบ่งไปฝากบ้านป้าบ้านพ่อใหญ่แน่แหละครับผม ผมมักหาครับผม แต่ว่าผมบ่ค่อยมักกินปานใดครับ สำหรับอึ่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็ หลายอยู่ครับนี่ครับ กบ เดี๋ยวจั่งใดจั่งมาเบิ่งนำกันว่า มื้อเช้าผมสิเอาไปรวมกับของเมื่อคืนครับผม แต่ตอนนี้หนาวครับผม หนาวมาก ออกมาจากบ้านประมาณ 3 ทุ่มกว่าครับผม ว่าตอนนี้ก็ตี 1 แล้วครับ ก็สิเข้าบ้านหาอาบน้ำนะครับผม เดี๋ยวจั่งใด หาเบิ่งนำกันตอนเช้าครับผม นี่นะครับผม ผลงาน ที่หาไต่ครับ มื้อนี้ครับ กับฝนตก แฮงคักอยู่ครับผม แต่ว่าตอนไปไต่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกครับ เพราะว่าย้านฟ้าครับผม นี่ครับ ก็ถึง ได้กบถึงอึ่งแน่แหละครับผม ทั้งเขียดทั้ง แนวใดมันกินได้เอาเบิดแล้วครับ ครับ ก็ได้นี่ครับ ได้กบมาโตหนึ่งครับผม เดี๋ยว โอ้ ผมย้านมันโดดออกครับผม แป๊บนึง ได้กบโตหนึ่งครับผม แต่ว่า ก็บ่แม่นโตหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานก็ ไปหาไต่อยู่ครับผม เมื่อวานก็ได้ แล้วก็มื้อนี้ก็ไต่อีกก็ได้อีกครับผม หากินซุมื้อก็ได้ซุมื้อแหละครับ นี่ครับ ครับ กบ นี่ครับ เอาย่านมันกระโดดออกครับผม ก็กบหักขาแล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงครับผม เพราะว่า ซุมที่ หาไต่ไว้เมื่อวานผมก็เอาขังไว้อยู่บ้านแล้วครับผม เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงครับผม ตอนนี้ก็ว่าสิเข้าบ้านแล้วครับผม หนาวครับผม เปียกไปเบิดครับผม เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่ง มื้ออื่นเช้านำกันอีกเทื่อนึงครับผม นี่แหละครับ ครับผม ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็ จะพามาเบิ่ง ผลงานครับผม มาเบิ่งกบกับอึ่งเลยครับ ฝนตก 3-4 มื้อครับผมตกแฮงครับ อยู่แถวบ้านครับผมแต่ว่าไปไต่2 คืนติดครับผมเลยเอามาขังรวมกันไว้ครับ นี่ก็สิเป็นเขียดน้อยครับผม เขียดน้อย เอาขังไว้ใส่ถุงตะข่ายไว้นะครับผมตัวนี้น้อยแล้วครับผม แต่ว่า อันนี้ก็สิเป็นกบครับผม2 มื้อ รวมกันได้อยู่ประมาณ6-7 ตัวครับแต่ว่าเอาลงไปบ้านป้าครับผมเอาไปให้บ้านป้าบ้านพ่อใหญ่กินน้ำครับผม เอาทั้งกบทั้งอึ่งลงไปแล้วครับผมก็ หาบ่ได้ก็แบ่งๆให้บ้านป้าให้พ่อใหญ่กินครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกครับผม ผม มักหาอยู่หากินครับแต่ว่าผมบ่ค่อยมักกินปานใดครับผม ก็แฮ่งอึ่งนี่ก็ บ่ค่อยกินปานใดครับ ครับนี่แหละก็เป็นกบครับผม ก็ พอได้อยู่ได้กินครับ ฝนตก มาก็ได้ออกไปหาอยู่หากินแล้วครับพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา หากินเป็นก็บ่มีอดตายครับผม ก็ ส่วนนี้ก็เป็นอึ่งครับผม ก็ยังที่เหลือล่ะครับผมก็เอาลงไปแบ่งบ้านป้า บ้านพ่อใหญ่ก็ แบ่งๆกันกินครับผม ครับผม จังใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ กันและกันไปเรื่อยครับผม ก็ได้หาอยู่หากินแล้วครับนี่นะครับ กบ ก็ คันฝนตกก็ได้ไปหาอยู่หากินแล้วครับพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา นี่แหละครับ พอได้หาอยู่หากินครับ ก็จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ครับผม ก็คลิปนี้ก็ พามา เบิ่งกบเบิ่งอึ่งนะครับผมที่ผมไป หาจับมา2 คืนติดครับผม ก็ ส่วนสิได้แต่ละโตก็บ่แม่นง่ายๆครับผมย่างจน ขาลอยขาลากเบิดแล้วครับผมย่างลุยฝน แต่ว่าตอนที่ว่าไปจับผมก็บ่ได้โทรศัพท์ไปถ่ายครับผมเพราะว่าฟ้ามันฮ้องเป็นตาย้านครับผม ฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมย้านฟ้าคักแน่ครับผม ก็คือจับมาได้แล้วจังสิได้มาถ่ายให้เบิ่งแหละครับผม นะครับ จังใดก็ พ้อคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ